แม่รุ่งอยู่ไสน้อ
เป็นไรอีกอ่ะ เป็นไรอ่ะ ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นอีกแล้ว
นี่ไข้ขึ้นอีกแล้ว
เป็นจังไดลูก
เศร้าไปไหนไปหาหมอไป
จูงกันอีกแล้วพี่น้อง
แฮงผู้น้อยผู้จ่อยอยู่
มาดีกำลังสิมาดีแล้วมันมาไข่จ้อยลงอีกแล้ว หลานชายก็ได้ เกิดจาก
โอ้โหโม่แต้งแล้วแม่
โพดพ่อบอกว่าบักแตง ว่ากันนะโพดพ่อบอกว่าบักแตง
จวดจาดฟาดบึ้ม
เบาบ่รู้เบา
ไข่จนจ่อย
โม่แต้ง
ไข่จนจ่อย
แกบ่ค่อยอัน
โพดพ่อโม่แตงจวด
อ๋อแม่รุ่งอยู่ไสนี่ จ้ะล่ะ ผู้ใดให้ ข้อยก็สิให้คือกันล่ะข้อยบ่มีหมู่ เพิ่งรู้นี่เด้ว่าเลาสิลงพี่น้อง หนูก็ อยู่ไหนอ่ะ
นู่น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 ตรงไปเลย
เอ๊ะ อืม
แม่
น้องนั้น
วาดยางวาดยังมันเป็นหมอรับสวยไปอยู่แม่กับว่า แยกมัน อนาคตไกล
ง่ายแล้ว
กลับลาจอบนี่
โอ้ยบ่มีปีมีคุยเนาะยาย
เนาะ เขาก็ฮู้เด้นี่
ลาบอลแต่จังหวะอยู่มาบอกกูเนี่ยมันก็รัดกูอยู่ โอ้ยอันนี้เขาไม่ใช่ธรรมดา ตั้งแต่แรกๆที่แม่มาแม่บอกเลยว่า แม่คู่สำหรับแม่เลย พี่ฝ้ายนะคะเป็นหัวหน้าเล็กน้อยไม่ว่าหลุดถึงแม่ เราเก่งหมดทุกอย่างแม่ป้องไม่ว่าจะเป็นท่าเดินท่ารำทุกอย่างเป็นครูได้สมแล้วค่ะที่เรียน ระดับนี้มาก นะคะแอบมองแอบชื่นชมมาตลอดนะคะ ขอให้สมหวัง ขอให้สมหวัง
เขาก็ฮู้เด้นี่
อย่างที่ตั้งใจไว้ แก้วเราชื่นชมเราชื่นชม จากใจ
กระทั่งนั้นเพราะว่าไปเบิ่งแม่ เขามีผู้ดูแล
ค่ะ
คุณแม่ให้กันโชคให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้ว
อ้าว
จองชุดแล้ว
กับพ่อกันที่ปลายทางที่เก่าเลยแม่
น้องต้นน้ำจองชุดแล้ว
เส้นทางศิลปินเจอกันที่ปลายทางปลายทางใครจะเป็นเช่นไรก็เป็นกำลังใจให้กันไปอยู่ดีนี่ โอ้ยวาสนาเดือดพอ ปีไม่ไปแฟนกับที่ไปทั้งเขาอยู่ดี แกมาว่าอยู่
เนี่ยลงลงแล้ว
ฝากแหน่ล่ะ
ไอ้แม่กินนี่ไม่แห้งแบบความแห้งแบบความได้เต็มที่แล้วมาส่งไปลูกขาดของเก่าแล้วล่ะ
ฝากแหน่ล่ะคำแพง แม่สิไป เหลือจัก เหลือ
การลูกบอกกันไปเล่นขอโทษก่อน พอมีแพทย์มา
หาเมียหาเมียเอ้ยขออนุญาต
เอา ไอ้ศิลปินท่านต่อไปเอาป๋อมแป๋มมาลูกมา
จะเป็นพอออกมาแม่
สิไปบ่บ่เป็นพออดอกสิไปสอนมหาลัย
ว้า บอกดีๆดู
ไปเป็นพออบ่ได้มัน
เรื่องอะไร
เออ
สิไปกินหัวลูกเขา
บอกดีๆ
แต่ก็บ่แน่ดอกอนาคตคันเป็นผอบ่ได้ไปลงสอนเองก็อาจสิเป็นอยู่พี่น้อง
บอกดีๆ
เอาพี่น้องพอๆกันไม่กินแล้วขอบคุณและสวัสดี
เก่งมาอยู่นี่เก่งขึ้นหลายเก่งคักแล้วเก่งคักแล้ว <laughs> เนี่ยหัวป๋อมแป๋มเก่งคักแล้วบ่คือจังอยู่รัตนาดอก เก่ง เก่งยัง เก่งแล้วล่ะเรื่องการร้องการรำเรื่องจะมารักษาสุขภาพ เธอผอมลงมาก ไม่เหมือนตั้งแต่เราอยู่ด้วยกัน ก็คืออยู่รัตนศิลป์
นับมากก็ดีดี
เออเออวันนี้เราก็มีไปรัดคือเรา
โอ้ ยน้องว่ากันหนูเนาะ
ไปอยู่ไหนอยู่ไหนก็จะได้พอกันคือเราดล่ะพยายามคือเราถามเก่าคือเรา คิดฮอดคิดถึงคือเรา เก่งแล้วเก่งก็แม่ตัว
บ่ให้เขาแกล้ง
ให้บ่ทั่ว
เก่งเรื่องเก่งก็สันเองมาสู้มือเนี่ยเก่งแล้ว
แต่ผู้สตองกะเดียก็ยังน้ำตาย่อยโปกๆอยู่สู่
ลูกก็มาบอกลูกว่า เออก็ว่านี่ล่ะแต่ว่า
เนาะก็บ่ได้ตั้งใจ
ขนาดว่าบ่บอกไม่ได้ทำอีกต้องว่ากูบอกมันสิทำได้
ต้องไม่เยอะ
เออกูให้จะมาตั้งแต่ ว่าสิขึ้นได้ล่าจะต้องมาอีกกูท่านเจ้าให้อยู่
ไม่เยอะไม่เยอะ
มากคือเก่าล่ะแม่
เออก็สิมาคือเก่าน่ะล่ะ
เยลูกตะพา
เออ เออ
เออกูอยู่เป็นหมู่มึงอยู่ดอก
เจ้าจินอียาข่อยผู้ใดข่อยยังบ่ฮู้อยู่
เออบริจาคดอกก็สิ
เออ
นี่
รอรอแดงๆก็เอาล่ะ
อีกสองสามปีพุ่นล่ะกูสิไปเรียนต่อ
เนี่ย
กินหอดคือเก่าก็
ซื่อๆกูบ่ได้ว่ากูสิไปไส
เอาแม่จะกบ
สิไปยามคือเก่า
เด้อล่ะ
ไปบ่ครับ
เดี๋ยว
เอาบอกแต่ว่ามันจะไป
มึงกราบแท้ล่ะ
พี่น้อง
พยายาม ไปส่งเขาส่งดาวพยายามนั่นล่ะ
ที่มาเจอ เสื้อละลานไปใส่ละ
คุณ
ว่าติเขาป่าดอกบ่คือเก่ากินหอดที่เก่าที่ยังก็สิทักหา
มันเห็นฟังมันด้วย
ทักหาอะไรที่ยังอยากถามอยากกันยินดีเสมอค่ะด้วยความเต็มใจ
เหี่ยว
ด้วยความเต็มใจ
โอ้มันมาสั่นก็ก็ข่อยอยู่
ด้วยความเต็มใจเลย
ซึมเพื่อนมันแน่
ที่ยังกับทักหาได้เลยปัญหายังอยากถามยังอยากคุยยังได้เบิดค่ะ
โอ้ยปีใหม่ไก่เฟียนแล้วไม่จะมีเนาะ
เออได้เบิดทุกอย่าง
พูด
ปีใหม่นี่ไก่ลูกแล้วค่ะ
ทักหาทักหาค่ะ
ปีใหม่ไก่กันแล้วปีใหม่ไก่กันแล้ว
อีหลี
ไปที่เตยหักลุงพุ่มใจบอก
เพื่อก็จะเหลือวิ่ง
ผู้ใดสิมานั่งสะอ่อนเสียงนะป้าดเสียงแม่ลุงแต่ละมื้อนี่นั่งสะอ่อนอยู่ว่า
นึกแล้วเชียว
แต่กูว่าแต่ว่าเสียงกูบ่สูง
นมผู้เขียว
บอกหยอกเราให้เรารีแลกซ์ไปสละให้เรารีแลกซ์แน่
เออแม่น
ถอดให้คนตานั้น
หมดบ่ได้
แต่ว่าได้พวกเป็นหมอลำ
กล้องหลายเนาะกล้องหลาย
เออ
เป็นหมอลำคือตัวหอดบ้านเลย
เออ
เออคิดฮอดคือเก่าล่ะจะไปยามคือเอาไม่อยากกระทักหาได้
บ่ลืมจอนะ
ถามได้ตลอด ยินดี ยินดีกับทุกอย่างอุ้ยเนี่ย
รับผิดชอบ
จะบอกจะสอนเนี่ย มักหลาย สอนยายพี่สาว จะเพียงไม่สอนยาย เราบักทับโตคือคนสมัยเก่า เออเออก็จะหัก ก็จะเพียง ที่บอกได้บอกง่าย
ไปแล้ว
สมัยเก่า
บ่มีผู้ใดกัดแล้วเรา
ลองชุด เร็วเนี่ยไม่ไปเลยลุงนภาแต่ว่าต้นน้ำจะเอาชุด
ต้นน้ำจองชุดแล้วเหรอ
สีชมพู
ไปนะครับ นะครับตลอดที่เขาที่ยังอยากช้า
สุสิกัดไผสุว่า
ตื่นแต่เช้าเลยมาหาเรา
สุสิกัดผู้ใดสุว่า บ่มีผู้ใดกัดเด้
ถ้าขี่ออกไปวันนี้
มันเป็นยังไม่หยอกกูอยู่เต็มติล่ะ
เต้นเจ้ามันออกยาก
เอา ทางเขามันก็บอกอยู่เลยว่าทางเขาอยู่ไสออกมึงก็ออกทางเขา
เขียนไว้ตั้งออกนะข้างหลังนะ ที่หน่อยคือเก่าที่หน่อยคือเก่ายังต้องหาอะไรต้องหาอะไรเบิด ต้องหาอะไรตลอดเวลา หาเราที่หน่อยที่เก่าอ่ะที่จะที่จะยามที่เก่าน่ะล่ะ
กำลังใจให้เด้อ
อืมมันคึกอีกแล้ว
ไปด้วยร่วมงาน
มันบ่เศร้าคึกกูเทีย
เนาะ ขอให้
มันหอมจังเลยว่า
ด้วย
มาส่งค่ะพี่น้องค่ะ
คือเก่าจีนอดคือเก่าเลย
หลานชายนี่มัน
เราไปที่ไหนที่หน่อยที่เก่า
น้ำตาแตกพี่น้อง
พยายามจะได้
ค่ะแล้วเจอกันค่ะพี่น้องค่ะ